สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,624.40 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 9.07 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.56% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 65,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มการเงิน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของปตท.สผ.บวกขึ้นมา 4.59% SPRC บวกขึ้นมา 5.36% ESSO บวกขึ้นมา 4.20% BCP บวกขึ้นมา 2.44% แล้วก็ไทยออยล์บวกขึ้นมา 2.82% ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากการที่ราคาน้ำมันนั้นมีการดีดตัว rebound กันขึ้นมา แล้วก็ทางด้านของค่าการกลั่นก็มีการฟื้นกันขึ้นมา ทางด้านของ MAKRO วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.97% โดยมีรายการ Big Lot กว่า 160 ล้านหุ้น ราคาเฉลี่ยหุ้นละ 37.75 บาท ซึ่งก็คาดว่าเป็นการช่วยเพิ่ม Free Float ให้เพิ่มสูงกันขึ้นมา จากเดิมที่อยู่ที่ 13.53% ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 15.04% ซึ่งก็จะผ่านเกณฑ์ในการที่จะได้รับคัดเลือกเข้าดัชนี MSCI ในรอบถัดไป ทางด้านของ TOA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.72% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 65 กำไรเติบโตได้ 32% year on year ซึ่งทางด้านของผู้บริหารเองก็คาดการณ์กันว่าในไตรมาส 4 ปี 65 นี้อัตรากำไรขั้นต้นนั้นน่าจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านของ COM7 วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.34% ก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮได้ แล้วก็เตรียมที่จะเปิดอีก 51 สาขาใหม่ ทางด้านของ BEC วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.92% ก็คาดว่าได้รับอานิสงส์จากการที่ True นั้นมีการแบ่งให้ทีวีดิจิทัลนั้นสามารถที่จะถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 16 นัด ซึ่งก็เลยทำให้ BEC นั้นก็ได้ส่วนในการถ่ายทอดเข้ามาเพิ่มเติมกันขึ้นมาด้วย ทางด้านของ TFG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.74% ก็ได้แรงหนุนมาจากข่าวก่อนหน้านี้ที่มีทางด้านของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ซื้อหุ้นเพิ่มเติมขึ้นมารวมเกือบ 30 ล้านหุ้น ทางด้านของ TKT ราคาหุ้นขึ้นไปชนซีลิ่งวันนี้บวกไป 28.96% ก็เป็นการดีดตัวขึ้นมาตามประเด็นเดิมก็คือการที่ทางด้านของ Kari Automotive นั้นทำ Tender Offer ซึ่งก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ ทางด้านของนุสาวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.36% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ระบุว่าจะเน้นเข้าไปในธุรกิจพลังงาน แล้วก็ธุรกิจเฮลท์แคร์ขณะที่ไตรมาส 4 ปี 65 นี้คาดว่าจะบันทึกกำไรจากการขายบริษัทนุสาเลเจนด์สยามกว่า 500 ล้านบาทเลยทีเดียว ทางด้านของ CH วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.37% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าจะเข้าไปเน้นในส่วนของตลาดในประเทศกันมากขึ้น เพื่อที่จะเจาะกลุ่มท่องเที่ยว ซึ่งก็จะทำให้สามารถจำหน่ายสินค้าที่มีมาร์จิ้นสูงได้มากขึ้น ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ JTS ราคาหุ้นยังคงปรับลงต่อเนื่องติดลบไปอีก 3.08% แล้วก็ทางด้านของ AJA ราคาหุ้นติดลบไป 4.76% ซึ่งราคาหุ้นที่มีการปรับตัวลงมานั้นก็ยังคาดว่าได้รับผลกระทบมาจากราคาคริปโตเคอเรนซีที่ช่วงนี้ก็ราคานั้นมีการแกว่งตัวผันผวน แล้วก็มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ NCAP นี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.58% ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากการกำหนดเพดานควบคุมดอกเบี้ยสินเชื่อเช่าซื้อใหม่ แล้วก็การแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรม ทางด้านของ VNG วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 2.59% ก็คาดว่ากำไรไตรมาส 4 ปี 65 น่าจะทรงตัวหลังจากที่กำไรไตรมาส 3 ปี 65 นี้หดตัวลงไป 58% year on year โดยทางด้านของปริมาณขายแผ่น MDF และก็ Particle Board นั้นลดลงมา ส่วนทางด้านของ SDC วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.88% เพราะว่ามีหุ้นเพิ่มทุนกว่า 40.9 ล้านหุ้นเข้าซื้อขายในวันนี้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ